เรียนท่านประธานวุฒิสภาและท่านสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะคะ ภาพที่นำเสนอนี้จะเห็นการพนันอยู่สามระดับ Social Gambling เล่นเพื่อเข้าสังคม เล่นขำๆ เล่นเอาเงินเย็นของตัวเองไปใช้ ไม่หมกมุ่น ไม่ทุ่มหมดหน้าตัก และไม่ขายบ้าน ขายรถ เพื่อทุ่ม เพื่อจะให้ตาหน้าเนี่ย ให้ตัวเองได้ถูก ไม่เข้าใจผิด นี่คือ Social Gambling Problem Gambling คือเล่นจนสร้างปัญหาให้ตัวเอง ยังไม่ถึงขั้นติด แต่ถ้าเมื่อไหร่เข้าขั้นเป็นโรคนะคะ เรียกว่า pathological gambling เดี๋ยวจะอธิบายว่าเป็นโรคอย่างไร เพราะข้อมูลทางการแพทย์ น่าจะเป็นข้อมูลสำคัญที่ทำให้ผู้ใหญ่ได้ตระหนักถึงภัยจากการพนันออนไลน์ เนื่องจากว่าเรามีพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เขียนไว้ชัดเจนในมาตรา ห้า ว่าบุคคลมีสิทธิ์ในการดำรงชีวิตในสิ่งแวดล้อมและสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ บุคคลมีหน้าที่ร่วมกับหน่วยงานของรัฐในการดำเนินการให้เกิดสิ่งแวดล้อมและสภาพแวดล้อมตามวรรคที่หนึ่ง และมาตราหกวรรคสองระบุว่าสุขภาพของเด็กคนพิการ คนสูงอายุ คนด้อยโอกาสในสังคมและกลุ่มคนต่างๆ ที่มีความจำเพาะในเรื่องสุขภาพ ต้องได้รับการสร้างเสริมและคุ้มครองอย่างสอดคล้องและเหมาะสมด้วย เขียนไว้ชัดเจนค่ะ ในพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาตินะคะ ซึ่งประเด็นสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพที่อยากพูดถึงก็คือว่าการพนันมีผลเปลี่ยนแปลงสมองของเรา ทั้งในเชิงโครงสร้างและในเชิงของการทำงาน ในเชิงโครงสร้างและการทำงานซึ่งมันสัมพันธ์กัน สมองส่วนกลางจะทำงานหนักเมื่อเล่นเกมและเล่นพนัน สมองส่วนหน้า prefrontal cortex เป็นสมองที่จะไม่ค่อยได้ใช้ ในการเล่นพนัน ทำให้โอกาสที่จะพัฒนาสมองส่วนนี้น้อยมาก สมองส่วนนี้สร้างความฉลาดทางสังคม สร้างการคิดวิเคราะห์ สร้างความยับยั้งชั่งใจ เพราะฉะนั้นคนที่ติดพนันและไม่ได้รับการพัฒนาสมองส่วนนี้อย่างเต็มที่ โตไปจะเป็นผู้ใหญ่ที่ขาดพัฒนาการทางสมอง และพร้อมจะติดสารเสพติดทุกชนิดที่รออยู่ เขาจึงบอกว่าผู้ใหญ่ที่ติดการพนันรุนแรงนั้น สืบสาวราวเรื่องไปแล้วจะพบว่าเล่นพนันอย่างหนักมาตั้งแต่เด็กค่ะ และภาพของสมองอีกภาพหนึ่งนะคะ จะเห็นว่าองค์การอนามัยโลกกำหนดให้พฤติกรรมติดการพนันเป็นความผิดปกติทางจิตชนิดหนึ่งที่เรียกว่า pathological gambling นะคะ หรือโรคติดพนันนั่นเอง อาการก็คือแม้ว่าจะเล่นแล้วเป็นทุกข์ แต่ก็ ถอนไม่ได้ แต่เลิกไม่ได้ ถอยไม่ได้ ก็ยังหยุดไม่ได้ ยังคงต้องเล่นต่อไป และการพนันก็ส่งผลกระทบต่อพฤติกรรมและพัฒนาการของเด็กและเยาวชนโดยเฉพาะปัญหาทางสมองอันนี้เรื่องสำคัญที่ผู้ใหญ่ถ้าตระหนักเรื่องนี้ถือว่าเป็นอนาคตที่สำคัญที่เราจะต้องดูแลใกล้ชิดนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตวิเคราะห์ประเด็นสัก สี่ห้า ประเด็นก่อนเข้าข้อเสนอค่ะจากสถานการณ์และเหตุผลทั้งหลายที่เราได้ประมวลมาพบว่าปัญหาและอุปสรรคในการจัดการปัญหาการพนันในปัจจุบันคือ หนึ่ง การขาดเจ้าภาพหลักที่รับผิดชอบโดยตรงยังไม่มีค่ะว่าเราจะไปที่หน่วยงานไหนถ้ามีปัญหาเรื่องการพนันออนไลน์ ประการที่สองคือเนื้อหาของกฎหมายยังไม่ทันสมัยยังไม่ครอบคลุมเรื่องการพนันออนไลน์ยังไม่แม้แต่มีการพูดถึงเด็กและเยาวชนที่ต้องปกป้องคุ้มครองตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติและปัญหาการบังคับใช้ที่เข้าใจว่าสังคมคงตระหนักดีถึงความไม่พร้อมของการบังคับใช้ของผู้ที่ถือกฎหมายและผู้ที่อยู่ในอำนาจขณะนี้ค่ะ สามคือความจริงจังของรัฐและผลประโยชน์แอบแฝงอันนี้อาจจะสัมพันธ์กันข้อที่สองซึ่งถ้ามีความจริงจังมีความจริงใจและไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องน่าจะจัดการได้ดีขึ้นและราบรื่นขึ้นนะคะประการที่สี่คือค่านิยมและความเชื่อที่ผิดเกี่ยวกับการพนันเรายังคิดว่าเราจะรวยด้วยการพนันเด็กยังหมกมุ่นกับการพนันเพราะไม่เข้าใจว่าการพนันทุกครั้งทุกตาทุกการหมุนวงล้อเป็นความบังเอิญทั้งสิ้นไม่เกี่ยวกับการออกงวดที่แล้วไม่เกี่ยวกับการเฉียดไม่เกี่ยวกับเลขท้ายรถของใครและไม่เกี่ยวกับการใบ้หวยของสื่อใดๆทั้งสิ้นและโอกาสในการถูกพนันน้อยมากหนึ่งรางวัลรางวัลที่หนึ่งหนึ่งใบโอกาสถูกหนึ่งในล้านแต่คนก็หวังและฝันทุกบ้านเพราะสื่อนำเสนอแค่คนถูกรางวัลที่หนึ่งแต่คนเสียเงินจากการพนันหลายสิบล้านคนไม่มีการนำเสนอทำให้เกิดค่านิยมและความเข้าใจที่ผิด และประการที่ห้าคือเทคโนโลยีพัฒนามากขึ้นทำให้การปราบปรามปิดเว็บไซต์และการจัดการกับโลกออนไลน์เป็นไปได้ยากมากขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นจึงนำไปสู่ข้อเสนออยู่ห้าข้อด้วยกันนะคะข้อแรกนะคะก็คือการผลักดันประเด็นการรู้เท่าทันพนันออนไลน์เป็นวาระสำคัญเร่งด่วนเราไม่คาดหวังถึงขนาดเป็นวาระแห่งชาติเพราะใช้กันเยอะแล้วขอเป็นเพียงวาระสำคัญเร่งด่วนให้รีบพิจารณาร่วมกันประการที่สองคือการสร้างและพัฒนาให้เกิดกลไกในกำกับของรัฐเพื่อทำหน้าที่บูรณาการความร่วมมือในการดำเนินงาน ประการที่สามการสร้างองค์ความรู้การจัดการความรู้และการเผยแพร่ความรู้เหล่านั้นออกไป ประการที่สี่คือการส่งเสริมบทบาทและก็ระดมภาคส่วนที่เกี่ยวข้องมาร่วมมือกันนะคะในการป้องกันลดผลกระทบจากการพนันให้คำปรึกษาและบำบัดเยียวยา จะเห็นว่าคำสำคัญครบทุกคำในการจัดการปัจจัยเสี่ยงส่งเสริมพัฒนาปกป้องคุ้มครองช่วยเหลือบำบัดเยียวยาให้คำปรึกษาต้องครบนะคะเพราะปัจจัยเสี่ยงจะแค่เอาตำรวจไปปราบปรามไม่พอนะคะและประการสุดท้ายก็คือ การสนับสนุนให้เกิด การเกิดเครือข่ายเฝ้าระวังและส่งเสริมการบังคับใช้กฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นขออนุญาตข้อที่หนึ่งมีประเด็นย่อยๆที่จะอธิบายก็คือว่าการผลักดันให้เป็นวาระสำคัญเร่งด่วนก็คือว่า จะต้องผลักดันเชิงนโยบายได้แก่การสร้างเครื่องมือสื่อสารเชิงนโยบายเครือข่ายเชิงนโยบายหรือสมัชชาระดับชาติ นะคะประการที่สองคือการสื่อสารสาธารณะโดยใช้ Key Message ที่ถูกต้อง ไม่ใช่เพียงแค่การพนันเป็นอบายมุข การพนันเป็นเรื่องผิดกฎหมายพูดว่าการพนันผิดกฎหมายก็ผิดแล้วนะคะเพราะการพนันถูกกฎหมายก็มียกตัวอย่างก็คือสลากกินแบ่งรัฐบาล เพราะฉะนั้นเราต้องสื่อสารให้ถูกต้องว่าการพนันเป็นเรื่องบังเอิญ ไม่มีแบบแผนคาดการไม่ได้ การพนันมีโอกาสชนะน้อยมาก การพนันถ้าเล่นยิ่งเล่นยิ่งถูกเจ้ามือกิน ยิ่งเป็นเหยื่อของเจ้ามือและยิ่งเล่นยิ่งจน นะคะเพราะฉะนั้นกลไกเหล่านี้หรือข้อมูลเหล่านี้ต้องได้รับการสื่อสารออกไปให้ถูกต้อง นี่เป็นสิ่งที่อยากจะให้มีการสื่อสารสาธารณะเผยแพร่และสอดแทรกอยู่ในการสื่อสารที่มีอิทธิพลและทรงอิทธิพลในสังคมค่ะ ข้อที่สองคือการสร้างและพัฒนาให้เกิดกลไกในกำกับของรัฐเพื่อทำหน้าที่บูรณาการความร่วมมือในการดำเนินงาน ประการแรกของข้อนี้ก็คือการผลักดันให้เกิดกลไกกำกับของรัฐโดยอาจจะผลักดันให้มีในรูปของคณะกรรมการเหมือนในต่างประเทศมี National Gambling Commission นะคะหรือ เอ็น จี ซี ในต่างประเทศมีของบ้านเราถ้าเรียกร้องให้เกิดก็น่าจะได้คณะกรรมการเหล่านี้เพียงแต่ว่าอาจจะเกิดปัญหาว่าไม่อยากให้มีการกำกับดูแลเข้มข้นเพราะเดี๋ยวจะมีการขออนุญาตจัดการพนันให้ถูกกฎหมายจึงน่าจะเป็นกรรมการลดผลกระทบจากการพนันนั่นเองนะคะหรืออาจจะเป็นคณะทำงานหรือคณะกรรมาธิการประจำสภาอย่างน้อยที่สุดก็น่าจะดีประการถัดมาคือศึกษาความเป็นไปได้และผลักดันให้เกิดกองทุนงบประมาณเพื่อป้องกันและลดผลกระทบอย่างจริงจังนะคะอาจจะเป็นงบประมาณในการจัดสรรจากกองทุนต่างๆหรือกำหนดแนวทางงบประมาณแผ่นดินให้ชัดเจนต่อไป นั่นคือข้อเสนอจากการผลักดันให้มีกลไกบูรณาการที่สำคัญนะคะ ข้อเสนอข้อที่สามจากห้าข้อ ข้อที่สามก็คือการสร้างองค์ความรู้จัดการความรู้และเผยแพร่ ข้อนี้สำคัญมากค่ะเพราะในประเทศที่พัฒนาแล้วเขาจัดการปัจจัยเสี่ยงด้วยการให้ความรู้แก่เด็กและเยาวชนซึ่งอยู่ในวัยเริ่มต้นและพร้อมจะเรียนรู้ก่อนที่เขาจะถูกสมองจะไม่ได้รับการพัฒนาก่อนที่เขาจะโตเป็นผู้ใหญ่ที่สมองบกพร่องแล้วขาดความยับยั้งชั่งใจกลายเป็นทรัพยากรบุคคลที่ไร้คุณภาพในอนาคตเพราะฉะนั้นการสนับสนุนให้เกิดการจัดการความรู้การพัฒนาชุดการเรียนรู้ซึ่งทำแล้วในหลายประเทศและในประเทศไทยก็เริ่มต้นขึ้นแล้วน่าจะได้รับการสนับสนุนอย่างจริงจังและเผยแพร่ความรู้ไปยังผู้ปฏิบัติงาน และบุคคลแวดล้อมรอบตัวเด็ก ก่อนที่จะให้เด็กปฏิบัติบุคคลแวดล้อมรอบตัวเด็กเช่นครูพ่อแม่ผู้ปกครองเจ้าหน้าที่บ้านเด็กเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับสถานพินิจและคุ้มครองเด็กเหล่านี้น่าจะได้ทำงานปกป้องคุ้มครองเด็กจากพนันออนไลน์โดยมีความรู้และมีความเชื่อที่ถูกต้องทัศนคติที่ถูกต้องและข้อมูลที่ถูกต้องเกี่ยวกับกลไกการทำงานและโอกาสในการชนะพนันซึ่งมีต่ำมากค่ะ ข้อที่สี่ข้อรองสุดท้ายนะคะส่งเสริมบทบาทและระดมความร่วมมือของทุกภาคส่วนในการป้องกันลดผลกระทบให้คำปรึกษาและบำบัดเยียวยาค่ะด้วยการส่งเสริมความรับผิดชอบร่วมของผู้ประกอบการผู้ประกอบการโทรคมนาคมหรือผู้ประกอบการโทรศัพท์เคลื่อนที่ซึ่งมีอยู่ไม่กี่รายในประเทศไทย ขณะนี้ก็ได้รับอานิสงส์จาก การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า มีผู้ใช้บริการจำนวนมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมีการใช้เพื่อประโยชน์ในการทำงานและการเรียนเพราะฉะนั้นโอกาสที่เด็กจะเผชิญปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้จึงสูงมาก การที่ผู้ประกอบการน่าจะต้องมีส่วนร่วมรับผิดชอบในสังคมด้วยกับผลกำไรและประโยชน์ที่ได้จากการที่ผู้คนในสังคมใช้เครือข่ายของท่านน่าจะมีโอกาสต้องร่วมรับผิดชอบกับกิจกรรมที่เป็นความเสี่ยงของเด็กและเยาวชนด้วยค่ะ นอกจากนี้ควรมีการส่งเสริมบทบาทการมีส่วนร่วมของหน่วยงานองค์กรและภาคีเครือข่ายในระดับจังหวัดอย่างเช่นอนุคุ้มครองเด็กจังหวัด แผนระดับจังหวัดสภาเด็กระดับจังหวัดสนับสนุนกิจกรรมและสถานศึกษานำร่องมีพฤติกรรมเชิงบวกหรือมีพฤติกรรมการออมนึกถึงการออมมากขึ้นนะคะไม่โลภกับตัวเลขที่ตัวเองคิดว่าตนเองจะได้และชนะเจ้ามือซึ่งเป็นไปได้ยากมากและมีมาตรการชุมชนและชุมชนต้นแบบรวมถึงการจัดเวทีสาธารณะในพื้นที่ต่างๆเพื่อสร้างความรู้เท่าทันนะคะและประการต่อมาคือการเพิ่มศักยภาพในการป้องกันช่วยเหลือคุ้มครองและเยียวยาโดยพัฒนาสมรรถนะกำลังคนด้านสาธารณสุขศักยภาพและบทบาทการมีสายด่วน มีแบบคัดกรองในสถานศึกษาและก็ส่งเสริมบทบาทของครอบครัวในการเฝ้าระวังครอบครัวสำคัญมากแต่ครอบครัวหลายครอบครัวยังเปราะบางและต้องการความช่วยเหลือเพราะฉะนั้นภาครัฐต้องขยับก่อนเพื่อให้มีงบประมาณลงไปสร้างศักยภาพของบุคคลในพื้นที่ค่ะ และข้อเสนอประการสุดท้ายก็คือการสนับสนุนให้เกิดเครือข่ายเฝ้าระวังและส่งเสริมการบังคับใช้กฎหมาย ถ้าสังคมเข้มแข็งการบังคับใช้กฎหมายเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นสังคมในฝันเลยค่ะ แต่เรายังขาดความเข้มแข็งขาดความรู้ความเข้าใจในการเฝ้าระวังและขาดกระบวนการที่จะทำให้กฎหมายได้รับการบังคับใช้อย่างเต็มที่โดยไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงเป็นเรื่องสำคัญของประเทศไทยที่มีปัญหาลักษณะนี้มาโดยตลอดเราจึงต้องส่งเสริมการบังคับใช้กฎหมายโดยจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการระดับประเทศมีเครื่องมือทางเทคโนโลยีเพื่อปิดกั้นมีโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันหรือช่องทางร้องเรียนชี้เบาะแส ฐานข้อมูลกลางก็ต้องมีมีระบบปิดกั้นโดยองค์กรปิดกั้นทางการเงินหรือสินทรัพย์ดิจิทัลค่ะออกประกาศข้อบังคับโดยกสทช.
อบรมเจ้าหน้าที่ที่บังคับใช้กฎหมายและสร้างเครือข่ายเฝ้าระวัง กสทช.เป็นองค์กรของรัฐที่เป็นอิสระ ที่ต้องกำกับดูแลทีวีและวิทยุ และโทรคมนาคมเขามีสองส่วนคือ broadcasting กับ telecommunication นี่นะคะ แต่ว่าการใบ้หวย การนำศิลปินดารานักแสดงออกอากาศผ่านสื่อเป็นไปอย่างโจ่งแจ้งกว้างขวาง ทั้งๆที่มีจริยธรรมวิชาชีพที่ออกโดยสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติเขียนไว้ชัดเจนว่าสื่อจะไม่สามารถนำข้อมูลการใบ้หวยหรือนำเข้าสู่การพนันของศิลปินดารานักแสดงและเน็ตไอดอลทั้งหลายออกอากาศได้และมาตรา สิบสอง ของพรบการพนันก็เขียนไว้ชัดว่าไม่สามารถยุยงส่งเสริมชักจูงให้เข้าเล่นการพนันผ่านสื่อได้ผิดกฎหมายแต่ยังไม่มีใครเอาผิด นะคะและนอกจากนี้ต้องมีการพัฒนาปรับปรุงกฎหมายโดยหารือปรับแก้ตรากฎหมายใหม่ที่เกี่ยวข้องโดยตรงออกระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้สภาพแวดล้อมของการอยู่ร่วมกันบนโลกออนไลน์ไม่ถูกปัจจัยเสี่ยงจากการพนันออนไลน์คุกคามจนเป็นปัญหาสำคัญของสุขภาพเด็กและเยาวชนซึ่งเป็นกำลังสำคัญของชาติค่ะ รายละเอียดในการนำเสนอทั้งสิ้นทั้งปวงนะคะเรามุ่งหวังว่า เราจะป้องกันและปกป้องคุ้มครองเด็กและเยาวชนก่อนที่เขาจะได้รับผลกระทบจากการพนันออนไลน์ รายละเอียดทั้งหมดปรากฏในรายงานของคณะกรรมาธิการการพัฒนาสังคมและกิจการเด็กเยาวชนสตรีผู้สูงอายุคนพิการและผู้ด้อยโอกาสที่อยู่ในมือของท่านสมาชิกวุฒิสภาทั้งหมดแล้ว ถ้าท่านสมาชิกหรือที่ประชุมวุฒิสภาเห็นด้วยได้โปรดแจ้งต่อไปยังที่ประชุมคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อพิจารณาดำเนินการต่อไปขอขอบคุณค่ะ